เดี๋ยวรับพรจากพระเด็คุณพระจันทร์ใหม่ค่ะรับพรอีกรอบหนึ่ง <c oughs> เพื่อรับการธรรมวส,สุดมนต่อนะคะ <c oughs> ยะาทาววิวะฮาปุรปาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปทานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิตสตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยธถามณิโชติระโสยถาสภีติโยวิวัตสันตุสภารโอโคนัสตุมาเตปวัตปัตรายโยสุขีทิคายยโกภะอภิวาทนาสีริสนิตจังมุทธาปจายโน จตารโหธรรมาวัฒนติอายุปโนสุขังภะลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตศสาทุขโลคาปยาเวลาโซกาสันตุจุปตวานการตรายาปิวินาสันตุจจเตศสาสยสิทธะนังลาพังโสทีภะกะยังสุขังภลัง สิลิอายุจะรวันูจะโพขังวุติจะยสวาสตวัตซาจะอายุจสีวะสิทธิพวันตุเตพวัตตุสัพมังคลังลาขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสทาสธีพวันตุเตพวัตุสัพมังคลังลาขันตุสัพเทวตา สภธรรมานุภาเวนะสตาโสตีพระวันตุเตภวตุสัพมังคลังลาคันตุสัพเทวตาสพสังคานุภาเวนะสตาโสตีพระวันตุเต